มาก็มาต่ออีกคลิปนึงนะครับ อยู่กับกอเก่งเกิดมาซ่อมเช่นเคยนะ <laughs> หยุดคลิปไปเฉยเลยโดนสวิตช์นะครับโดนตรง volume ตัดเลย ก็ต่อกันเลยนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวจะต่อไฟก่อนนะครับ กับฮีโน่ฮะยกหัวไม่ขึ้นนะครับ กดสวิตช์ไม่ฮือไม่ฮือยกหัวไม่ขึ้นก็ทำอะไรไม่ได้นะครับใช้ไฮดรอลิกยกนะคันนี้ จะโยกก็ไฮดรอลิกก็โยกไม่ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ด้ามโยกก็ใช้ไม่ได้ครับ โยกไป3ชาติยังไม่ขึ้นเลยครับ <laughs> แห่นาครอบโบสถ์แล้วหัวยังยกไม่ขึ้นเลย เดี๋ยว ต่อสายไฟก่อนนะครับต่อสายไฟก่อน อ๋อ ต่อสายไฟเสร็จแล้วนะครับนี่ ยำใส่ปลั๊ก นะครับ ตัวเดิมตัดทิ้ง เกลือขึ้นตัดทิ้งนะครับ ก็จะไปเช็คไฟที่ด้านล่างนะครับ พวกนี้มันจะมีไฟเลี้ยงตลอดนะ บางยี่ห้อก็จะมีสวิตช์นะครับเปิดจากข้างในรถด้วยนะ นี่แบบ ง่ายครับ ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวต้องไปทำรถข้างนอกอีก นี่ครับไฟมาแล้ว ครับ ไฟมาแล้วนี่จ้า ไฟมาแล้วจ้า ยังไงอ่ะ เดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับ เสร็จแล้วนะครับประกอบเสร็จแล้วนะไฟมาหมดแล้วนะครับ แต่มันจะมีอีกอย่างนะฮะที่ผมลืมบอกนะครับ จะมีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ตัวนี้มอเตอร์เริ่มมีปัญหานะครับ นะฮะมีปัญหาแบบไหนเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ มันต้อง อีกแล้ว แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะกดค้างนะเนี่ยมันไม่ขึ้นนะ มอเตอร์ไม่ทำนะครับแต่รีเลย์ทำงานแล้ว ต้องมี this is magnetic รุ่นพิเศษนะครับ magnetic นี้ของเดิมอาจจะไม่ดีนะครับต้องเจอ magnetic รุ่นพิเศษนี่ <laughs> เดี๋ยวฟังเสียงนะครับไม่มีมือแล้ว ป๊อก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  นี่ครับ นี่ เรา ป๊อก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 นะ ทำงานแล้ว เจอ magnetic รุ่นนี้เข้าไปครับนี่ อันนี้มันลงอยู่นี่ว่า ดันขึ้นปั๊บ เอ้ยขึ้นได้ มาเดี๋ยวอีกสักป๊กเนี่ย นี่มันต้องมีสักป๊กหนึ่ง เนี่ยโอ้ แน่หยุดอีกแล้วแม่ อ๋อ มันเจอบทโหด <laughs> เปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ละมั้ง เนี่ยเงียบอีกแล้ว เสร็จไปอย่างหนึ่งเป็นอีกอย่างเนาะ มันต้องดึงไว้ด้วยอ่ะ ขึ้นแล้ว ดูมันขึ้นแบบแทบจะหมดแรง แงะโอ้ เปลี่ยน ต้องถอดมอเตอร์มาทำอ่ะ <laughs> มันขึ้นแล้วขึ้นได้หน่อยเดียว อันนี้ดึงแล้ว ตัวนี้ดึงแล้วปลดแล้วแหละ ก็เพราะอันนี้มันก็ลงอยู่นะเนี่ยลงแล้ว เวลาจะเอาลงก็ต้องกดให้มันมอเตอร์หมุนนะครับ แต่ระบบไฟมาครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้จะรื้อตัวนี้มาทำแล้วร้อน เหมือนถ่านมันหมดอ่ะหมดกำลังอ่ะเหมือนไดสตาร์ทรถยนต์นะครับตัวนี้มันรื้อเฉพาะท่อนได้ มันรื้อเฉพาะท่อนได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยรื้อนะครับเดี๋ยวต้องออกไปทำรถข้างนอกก่อน อันนี้ไว้ก่อนก็คือเบื้องต้นนี่ ระบบไฟเข้าเรียบร้อยหมดแล้วนะไม่ได้ต่อรัดเลยนะ คือผมไม่ได้ต่อรัดวงจรเลยนะครับก็คือหาสาเหตุจนเจอนะ หาสาเหตุจนเจอหาจุดที่มันบกพร่องจนเจอนะครับแล้วก็ พอเราเจอแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำตัวนี้ต่อนะครับ คันเนี้ยผมไปดูตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว เขาบอกให้ไปดูให้หน่อยเพราะว่า มันยกหัวไม่ได้ ผมก็ไปทำให้มันยกหัวได้แล้วนะ แบบว่าต่อตรงให้มันยกหัวได้แล้วก็ อันแรกเลยเจอคือใช้ค้อนเนี่ยเคาะผมเคาะเลยนะครับ มันก็หมุน นะมันก็หมุนแต่นี้มันปัญหาเขาคือเจอว่า เช็คแล้วไฟมันไม่มาตัวนี้ด้วยไง นะครับอันนี้เจอเสร็จระบบไฟใช้ได้หมดแล้วนะก็เหลือแต่ตัวมอเตอร์นะครับที่จะต้องถอดมาทำนะดูเดี๋ยวสภาพอายุขนาดนี้ มากันรถเลยนะครับ มันก็เสียนะเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ต้องถอดมาดูว่าเสียหายเยอะไหมถ้าเสียหายเยอะก็จะให้เขาเปลี่ยนปั๊มนะครับ ให้เขาเปลี่ยนปั๊มใหม่ มันก็มีขายครับปั๊มยกหัว นะฮะ ถ้าไม่เหมือนกันแล้วก็แปลงใส่เอาครับไม่ยากครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับการรับชมนะช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะต่อจากคลิปที่แล้ว นะครับผม โอ้มันใหญ่มากเลยเฮีย เนี่ยนะครับที่ถ้า ดามไม่ดีนะ รถอายุเยอะดามไม่ดีเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับเอาเหล็กรัดนะครับรัดแล้วปุ๊บนี่มันห่อเลย เนี่ยถ้าดามอย่างเงี้ย ข้างหลังก็ฉีกนะครับเนี่ย ครับอายุ คือรถมันหนักนะครับเครนยิ่งหนักมันก็ยิ่งใช้กำลังเยอะนะ บางทีถ้าตรงนี้ทำไม่ดีนะเนี่ยถ้าตรงนี้ทำไม่ดีนี่ ต่อให้เครนเราสามารถยกได้8 ตันแต่ถ้าตรงนี้ไม่ดี เท้าช้างไม่กว้างพอนะครับพื้นไม่ดีก็มีผลเสียกับรถนะฮะสำคัญเลยตัวนี้นะครับนี่ แต่ตัวนี้ออกจะแนวแบบว่า แรงงัดนะงัดไปอย่างเงี้ย พอเวลามันยกปุ๊บมันก็จะ ทุกอย่างนะครับเนี่ยพอเรายกนะทุกอย่างมันจะโน้มไปข้างหน้าใช่ไหมมันโน้มไปปุ๊บ เนี่ยตัวนี้มันจะโดนดึงเนี่ยตัวนี้ พอมันโดนพอมันยกปุ๊บเนี่ยครับสแลกตัวหน้าเนี่ยครับคือรับภาระหนักนะ ครับ จะล้มไปข้างหน้าครับจะล้มไปทางปลายแขนเนี่ยก็คือเนี่ยตัวนี้จะดึงเอาไว้นะ หลักคานงัดนะครับ มองไม่ยากหรอก นะฮะตัวนู้นก็จะหลวมลงแล้วก็จะแอนไปทางนู้นนะครับตัวนี้จะตึงเลยนะเนี่ยตัวนี้จะตึงสังเกตนะครับเนี่ยแอนขึ้นไปเลย แอนด้วยเพราะว่ามันยุบขึ้นไปเพราะว่าการขันรัดด้วยนะครับแล้วก็ข้างในอาจจะอ่อนนะด้านใน เพราะว่าด้านในไม่รู้ซับไว้หรือเปล่าถ้าไม่ซับไว้ก็จะอ่อนนะครับ อันนี้ผมคิดไปเองนะ <laughs> แต่รถนี่เคนี้เขาก็ใช้มานานแล้วนะ ครับเขาก็ใช้มานานแล้วเขาก็ใช้จนรถจนแบบว่ารถจะไปหมดทั้งคันแล้วเครนไม่เป็นไรเลย ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับนะฮะสำหรับ การรับชมนะครับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม กดไลค์นะเป็นกำลังใจนะครับการทำช่องนะใครที่ไม่ได้เคยกดติดตาม กดเอาไว้นะครับเผื่อมีอะไรดีๆให้ดูนะฮะ นี่ครับคันโยกครับ ถ้ารถบ้านผมมีหลายคันเหมือนคันโยกงี้ก็ดีนะหลายคันเหลือเกิน <laughs> ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ นี่ครับตัววีนะครับเคนท้องวีนะ500